ครับก็การให้ตัว IV Gut Health เนี่ยนะครับ จะเป็นการให้สารน้ำเข้าไปทางน้ำเกลือนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยกลุ่มวิตามินนะครับเช่นวิตามิน B วิตามิน C แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัวที่สำคัญมากอีกตัวนึงก็คือตัวกลูตามีนนะฮะซึ่งกลูตามีนเนี่ยจะเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มีปัญหาลำไส้เรื้อรังนะครับอย่างเช่นพวกลำไส้แปรปรวนนะครับ รักษาโรคต่างๆของลำไส้มานานแล้วแต่ว่าไม่ดีขึ้นยังท้องอืดมากยังมีความทรมาน ในเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้มากเนี่ยนะครับเราพบว่าตัว IV Gut Health เนี่ยสามารถช่วยคนไข้ได้มากๆนะครับตัวกลูตามีนเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่สำคัญอยู่สามประการด้วยกันนะฮะก็คือจะช่วยปกป้อง เอ่อการแตกตัวของเซลล์นะครับแล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ช่วยต้านการอักเสบและทำให้เยื่อบุลำไส้เนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยวิธีการให้ตัว IV Gut Health ก็ไม่ได้ยากอะไรก็คือเหมือนกับมาให้น้ำเกลือใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งครั้ง ผู้ที่มีอาการเยอะแนะนำให้ทำประมาณสองครั้งต่อสัปดาห์ในช่วงแรกอาจจะทำไปประมาณหกสัปดาห์นะครับหลังจากนั้นทำห่างขึ้นได้ครับ